สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้เป็นมื้อโค้งสุดท้ายมื้ออื่นเลขออกเนาะพี่น้องเนาะแม่ย่าเขียวอ่อนเพิ่นให้มาแล้วมื้อนี้เด้อพี่น้องหกห้าศูนย์เลขล่างไปไหนห้าสี่ สองตัวบนล่างหกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะเลข อ่าปู่ย่าสวนธรรมพี่น้องเบิ่งให้ชัดเจนแคปเอาไว้เลยจ้ะ มักกะซื้อเลยแต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืม ที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นนำปู่ย่าประจำน่ะผู้เลขปู่ย่าเพิ่นเข้าทุกงวดเด้อพี่น้อง ค่ะสาวดำก็เว้าตรงไปตรงมาเนาะพี่น้องมันมีหลักฐานชัดเจนเนาะพี่น้องก็แล้วแต่ ผู้มักหรือบ่ว่าผู้มักก็ ก็ซื้อเนาะผู้บ่มักก็บ่ซื้อก็ขึ้นกับดวงนำล่ะขนาดสามตัวก็บอกสามตัว ตรงเป๊ะนี่ก็ยังบ่ซื้อก็มีค่ะบ่มัก <laughs> มันขึ้นอยู่กับดวงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่กับดวงเฮาค่ะ อ่าวันนี้ก็ อ่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะสิลงสลับให้เด้อพี่น้องเด้อผู้จังหนึ่งก็ได้เบิ่งผู้จังหนึ่งก็บ่ได้เบิ่งนั่นก็เลยสิสลับให้พี่น้องมาว่าเพราะว่ามันเป็นครั้งโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง มักเลขสำนักใดเจ้าใดนำเอาเนาะพี่น้องเนาะ แม่ย่าเขียวอ่อนเพิ่นให้มานั่น วางอยู่ข้างหน้านั่นเด้อพี่น้องแม่ย่าเขียวอ่อนบัดนี้ก็มาเลขน้องเก้าจอมบัวใหญ่เพิ่นให้มาหางเดียวเด้อพี่น้องงวดนี้นอกจากว่ามื้อเลขออกแล้วเพิ่นสิมักให้อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะมักนี่ส่งให้คุณแม่อีกเทื่อนึงอยู่ คันเพิ่นมีอีกนะว่า แปดสองศูนย์ก็เลขของน้องเก้าจอมนี่บ่มี อัน บ่มีผู้ใดให้คือเพิ่นจักคนเด้อพี่น้องบ่แน่เด้นั่นเนาะ แปดสองศูนย์เด้อพี่น้อง จับแล้วก็ได้เท่านั้นพี่น้องแปดสอง แปดศูนย์ สองศูนย์เท่านั้นเด้อค่ะนี่เลขพระอาจารย์มีเซนส์ค่ะ เบิ่งเอาจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ พระอาจารย์มีเส้นเอาไปน้องอันนี้ปู ปูเสาล่าพี่น้อง ปูเสาล่าพี่น้อง จักเอ่อจักคลิปจักใบเนาะพี่น้องปูสะแคปเด้อค่ะเด้อพระอาจารย์มีเซนส์ พระอาจารย์มีเซนส์น้องเก้าจอมบอใหญ่พี่น้องแคปเอาหรือยังค่ะแคปเลยนะนั่งสิว่างไว้ก็แคปเอาเลยเด้อจ้า มันโค้งสุดท้ายแล้วเอ้า แม่ย่าเขียวอ่อนเอาแคปเอาเลยจ้าแม่ย่าเขียวอ่อนแคปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มา น้องเก้าจอมบัวใหญ่เอาแคปเลยจ้าแคปเลย ปู่เสาล่าพี่น้องแคปเลยจ้าแคปเลย เอาบานี่ต่อไปจ้า ต่อไปนะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์มีเซนส์ค่ะแคปเอาเลยจ้า อ่า ปู่วัดป่าอุดรเนี่ยพี่น้องนี่ใบแรกเพิ่นค่ะ ใบแรกเพิ่นใบที่สองเพิ่นอยู่ไสนี่ ใบที่สอง ใบที่สองปู่วัดป่าอุดรอยู่ไสเนาะบัดนี้ มา เอาพี่น้องเดี๋ยวเอาปู่สี่หาค่ะพี่น้อง ปู่สี่หาเด้อพี่น้องปู่สี่ห้า เอาปู่วัดป่าอุดร โอเค <laughs> เอาปู่สี่หาเด้อ ผู้สี่หาเพิ่นให้ เท่าที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมีเท่านี้ก็สามเจ็ดสองสามเจ็ดสามสามเจ็ดสี่ สองเจ็ดเอ้ยเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ขอโทษจ้ะ ล่างเพิ่นให้เก้าสามเก้าสี่เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้เฮามาเบิ่งเลขของอันหลวงพ่อ อะของปู่วัดป่าที่เพิ่นฟันธงมาให้พี่น้อง ฟันธงมาให้หาไอ้ ไอ้ไอ้ใบที่สองเนี่ยค่ะใบฟันธงนี่แหละค่ะ นี่ค่ะปู่วัดป่าค่ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อพรใบแรกเพิ่นเด้อพี่น้อง หลวงพ่อพรใบแรก นี่ใบที่สองใบโค้งสุดท้ายเพิ่นค่ะพี่น้อง ใบโค้งสุดท้ายหลวงพ่อ พรค่ะใบโค้งสุดท้ายหลวงพ่อพรนะคะ มาแล้วพี่น้องใบโค้งสุดท้ายเพิ่น พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องมักเข้าจัดได้เด้อค่ะเด้อโอ้นางคือเป็นทรงอัน อยากน้ำฮ้อนอีกแล้วหิวน้ำฮ้อนโอ้ยติดอีหลีตอนนี้ฮ้อนนี่เนาะ แม่นอีหลีอ่ะ กินน้ำฮ้อนทุกมื้อ <laughs> กินไปกินมาติดเลยบาดนี้บ่ได้กินน้ำฮ้อนกัน บินมองๆ เลขปูห้าเจ็ดแปดกับพี่น้อง มีใบเดียวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เลขปูห้าเจ็ดแปด โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะสาวดำก็เลยเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันแหละ นั่นก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเบิ่งเลยค่ะบัดนี้ เบิ่งให้มันไอ้อันนั้น อ่าหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะนั่งก็สลับกันเบิ่งผู้จังหนึ่งก็บ่ทันได้เบิ่งเอาแม่ย่าไพรีจ้ะสลับสับเปลี่ยนกันให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วผู้จังหนึ่งเพิ่นอาจสิบ่เห็น แม่ย่าไพรีเพิ่นเลยพี่น้องแคปเอาเลยเด้อจ้ะเด้อนางบ่ได้ นั่นเพราะว่ามันมือโค้งสุดท้ายแล้วมันมื้ออื่นมันก็ออกแล้วนะพี่น้องเนาะเบิ่งเอานั่นเอาเลยจ้ะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า